ถ่ายอยู่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ผมแบบว่า
วันนี้มาซื้อคันไหนครับ
โรลส์รอยใช่ไหมที่เจอกันที่ร้านนะครับ
ครับ ตัวไฮไลท์เลยที่เราจะพามาชมอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับประมาณ37 ล้านบาทครับผมเห็นเลยก็คือภายในคันนี้นะครับแต่งโดย Spoon คันนี้คันเดียว 55 ล้านนะครับคันนี้ 30 ล้านเรียกว่า 2 คันนี้เนี่ยก็ 85 ล้านเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น UV1 ครับจะสังเกตเขียนเลยว่า Urban Cool Vossen UV1 นะครับคันนี้ก็จะมีโควต้า 30 คันนะครับที่สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ 18 ล้านบาทครับสีเบาะให้เหมือนกับสีแจ็คเก็ตของคุณก็ทำได้นี่ครับนี่ผมสั่งมา
อะ
ดูมาแล้วเหรอ
นี่ตอนนี้ เมื่อกี้จัด3คันเนี่ย1 2 3 3 4 ใช่เหลือ3คัน
จริงเหรอโห
เดี๋ยวเราออกเดินทางไป Motor Show กันครับวันนี้เป็นงานสื่อนะครับวันนี้เป็นวันที่ 21 ใช่ไหม พอดีวันก่อนเนี่ยที่ TECHART Thailand นะครับเขามีเปิดตัวรุ่นพิเศษของ Porsche 992 นะครับเป็น GT Street R เขาเอามาเข้ามา 2 รุ่นเลย GT Street R ธรรมดาแล้วก็ตัวไฮไลท์เลยเนี่ยที่เราจะไปดูนะครับคือ GT Street R ตัว Flyweight นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่มีรุ่นนี้ขึ้นมานะครับทำมาแค่ 19 คันเองทั้งโลกนะครับ ก็คือ GT Street R เนี่ย มันมีตั้งแต่ที่จำได้คือมีตั้งแต่ 997 พอดีวันก่อนเนี่ยผมเสียดายมากเลยเขาเชิญ ผมไปดูงานเปิดตัวเนี่ยพอดีวันนั้นติดธุระ ด่วนจริงๆนะครับก็เลยส่งคุณต้น นะครับผู้จัดการร้าน เข้าไปร่วมงานก็ต้องไปแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าคันนี้มันเป็น World Premiere เลยเปิดตัวครั้งแรกเลยในโลกนะครับทาง TECHART Thailand เนี่ยเขาได้เตรียมการรถรุ่นนี้เพื่อที่จะออกงานนี้แล้วก็ ไปโชว์ที่ Motor Show ปีนี้นะครับ คันนี้นะครับที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยก็คือเป็นตัว 992 ที่เอามาทำเป็น GT Street R ตัว Flyweight นะครับดูสังเกตตัวที่เป็นโลโก้นี่จะเป็นตัวที่ TECHART เนี่ยอนาคตเขาจะใช้สัญลักษณ์นี้นะครับสำหรับรถที่ทำเป็นตัวลดน้ำหนัก ก็เรียกว่า Flyweight นั่นเอง ที่แตกต่างกับตัวธรรมดานี่คือดูสังเกตพวกลิ้นนะครับลิ้นก็จะมีความซิ่งมากขึ้นยืดมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนเป็นตัวล็อกเพื่อลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยที่เห็นเนี่ยเหมือนเป็นตัว Formula 6 ธรรมดานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย detail ของมันก็คือมีการลดน้ำหนักเจาะรูให้เบากว่าตัวธรรมดานะครับซึ่งอันนี้ก็สำหรับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับโดยคันนี้ก็ทำเป็นสีขาวโดยคันนี้ทำมาทั้งหมด 19 คันนะครับทั่วโลกก็ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ตัว demo นะครับเป็นตัวที่พัฒนาเป็นเลข number 0นะครับ คันนี้เนี่ยรถคันนี้จะอยู่ในงานนี้แค่วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะส่งกลับไปที่เยอรมันแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในกันดูครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในของ GT Street R Flyweight แล้วนะครับ สังเกตอันดับแรกเข้ามาต้องเห็นก่อนเลยคือเบาะตัวนี้ซึ่งเป็น fix ผลิตโดย Recaro นะครับ แล้วก็ข้างในใส่เป็น pad แบบนี้เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ก็จะมีโลโก้ปั๊มเป็นตัว Flyweight เช่นกัน แล้วก็เป็น4จุดนะครับ ตัว belt ตัวนี้ต่อกับ roll bar ด้านหลัง แล้วก็detail จะมีตรงนี้ครับ ข้างหลังเบาะเนี่ยจะมีช่องลมที่ใช้วิธีการ 3D printing นะครับ เป็นรูๆเพื่อเวลาเราขับในสนามมันร้อนเนี่ย มันจะระบายความร้อนได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวแผงตรงนี้จะมีเขียน limited edition นะครับ Flyweight number คันนี้เป็นเลข number 0 แล้วก็ทำทั้งหมด 19 คันครับผม ส่วนภายในเนี่ยที่อย่างอื่นก็คือเขาเลือกเป็น อันนี้เป็นพวงมาลัยของ Porsche แต่ว่ามาทำเป็นสีเหลืองด้ายเหลืองต่างๆนะครับ แล้วก็ขนาดพรมเนี่ยครับเขายังใช้เป็นตัวพรมที่น้ำหนักเบาลงเลยนะครับ ด้านล่างตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวถังดับเพลิงที่เป็นสีขาวเขียนว่า TECHART ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าพิเศษมากๆ เพราะอันนี้เปิดตัวครั้งแรกในโลกนี้คือครั้งแรกในเมืองไทยเลยครับผมตัวนี้นะครับ fender ด้านข้างเนี่ยสังเกตตัวนี้จะคล้ายๆทรงของ GT3 นะครับ แต่ว่ามา modify ก็คือสังเกตมุมของตัวครีบตัวนี้นะครับ จะมีมุมที่มากขึ้นองศามากขึ้นเพื่อระบายลมนะครับ แล้วก็มีโลโก้ GT Street R นะครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นปกติด้านนอกเนี่ยจริงๆก็มีโลโก้นี่ครับ Flyweight นี่คือสัญลักษณ์ใหม่ของเขานะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือ wing ข้างหลังครับ สังเกตนี่เขาเอามาจาก inspiration มาจากตัว 993 Turbo นะครับ สังเกตจะมีรูคมๆซ้ายขวา แล้วก็ที่ต่างกับตัว GT Street R ธรรมดาเนี่ย ก็คือ wing ชั้นบนนี้นะครับ จะ fix แบบนี้จะไม่ยกขึ้นยกลง แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย ตรงนี้จะปรับ auto หรือจะกดปุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ตัวนี้ก็คือปีกตรงนี้นะครับ จะใหญ่กว่าตัว GT Street R ธรรมดานะครับ ของธรรมดาก็จะอยู่ประมาณไซส์แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกระจกตรงนี้จะเป็นกระจก poly นะครับชิ้นนี้จะลดน้ำหนักได้เยอะเลย โดยคันนี้ลดน้ำหนักไปจากตัว GT Street ธรรมดาเนี่ย 60 กิโลครับผม
Because in the end, where does it come from? Where does it result from? It's just coming from the boxing. So we're not always the winner is not always the biggest
Boxing, yeah. Yep.
and the meanest, but maybe the fastest and the lightest.
Nice. คันนี้รถจะอยู่ถึงแค่วันอาทิตย์นะครับ ถ้าใครอยากมาดูเนี่ยต้องรีบมาดูนะครับ เพราะว่าจะกลับไปที่เยอรมันแล้วครับผม
The car already has been sold out, so all quota is gone. There's one more car dedicated for Thailand, but it's actually Cabrio.
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็น GT Street R ตัวธรรมดา โดยคันนี้จะผลิตที่ 87 คันนะครับ คันนี้ที่เห็นนี่มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเปิดงานเลยพูดง่ายๆรถคันนี้นะครับใช้เวลาเนี่ยเราหารถที่อังกฤษส่งไปที่เยอรมันเนี่ยใช้เวลาประมาณ 4-6 เดือนนะครับในการที่จะทำออกมานะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นความพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราจดทะเบียนนะครับในเล่มเนี่ยจะขึ้นเลยว่าเป็น Turbo S ตามด้วย TECHART GT Street นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่พิเศษมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยพวก Fender ข้างๆเนี่ยจะไม่ได้มีองศาสูงกับตัว Flyweight นะครับ ตัวนี้มีพละกำลังนะ800 แรงม้าเลย โดยการที่เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ แล้วก็มีการใส่กล่องจูนเข้าไปนะครับ คันนี้เนี่ยค่าตัวนะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วประมาณ 37 ล้านบาทครับผม อีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ โดดเด่นเลยก็คือภายในคันนี้นะครับ แต่งโดย Spoon เอ๊ะใช่ไหมครับช่างภาพเขาบอก Spoon อ๋อ ไม่ใช่ครับ TECHART. So usually like to do like this, how long you gonna take, you need it?
Normally it's taking 4 weeks.
4 weeks.
If we do carbon fiber, it will take a bit longer because the production process is much more tedious and much more complex. Take seat, take seat.
ก็คันนี้เนี่ยข้างนอกนี่เป็น Shark Blue แล้วก็ตัดกับสีล้อแล้วก็ภายใน Racing Yellow นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ Mr. Christian ที่เราได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือโดดเด่นมาแต่ไกลเลยขณะปิดประตูเนี่ยเราเห็นเลยว่าสีเนี่ยแบบสาดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ สามารถ custom ได้นะครับ โดย TECHART เนี่ยสามารถส่งไปทำแบบนี้ได้ในใช้เวลาประมาณ 4 อาทิตย์ อันนี้กรณีที่เราหมายถึงว่าเราส่งรถไปที่เยอรมันนะครับประมาณ 4 อาทิตย์ แต่อย่างถ้าทำเป็น GT Street R Complete เลยทั้งคันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4-6 เดือนครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Urban Automotive นะครับสำนักแต่งจากอังกฤษนะครับ ก็อันนี้จะอยู่ในบริเวณของ TECHART Thailand นะครับ ก็ตัวนี้เป็น ทาง B Auto นี่ก็เพิ่งไปดีลกับทาง Urban Automotive นะครับ ซึ่งล่าสุดเราก็เพิ่งทำ G63 ตัวเขาเรียกว่า Soft Kit คือตัวเล็กที่ไม่ใช่ Wide Body ไปนะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนทั้งคันเลยใส่กับล้อ 23 นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Complete Car ที่เป็นตัว Wide Body นะครับ ใส่ล้อ 23 นิ้วเช่นกัน เป็นตัว Forge ซึ่ง ตัวล้อเนี่ย UB เนี่ยผลิตโดยถ้าเป็นตัว Forge นะผลิตโดย Vossen แล้วก็ท่านสังเกตเบลลี่ทางขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นใส่รุ่น HF2 สีดำเงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลิตโดย Vossen เช่นกัน ก็คือทาง Urban เนี่ย co กับทาง Vossen นะครับผลิตล้อให้กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ AS นะครับ ตอนนี้คันข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งที่ครบรอบ 60 ปีนะครับ โดยก่อนที่จะออกตัวนี้ตอนแรกที่เราเคยเจอก็คือจะเป็น 992 ตัว Targa ที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ออกมาเป็นเรียกว่า Sport Classic นะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยมาจากตัว Turbo S แต่ว่าเอา wing หลังออก แล้วก็ใส่เป็นเหมือนตูดเป็ดใหญ่ๆเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ภายในนี้สวยมากจะเป็นพวกผ้านะครับ ที่เป็นลายแบบเอกลักษณ์ของ ตัว Heritage เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะมีออปชันที่เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไฮไลท์ที่เรียกว่ามาโชว์ครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะครับ ตูดเป็ดนี่ก็จะเป็น ducktail ที่ เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่สมัยตัว เทอร์โบตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็หลังๆเนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยตอนที่ผมดูผมรู้สึกมันแปลกๆนะแต่พอเริ่มออกมาเรื่อยๆเนี่ยออกมาในหลายรุ่นเนี่ยกลายเป็นค่อนข้างเป็น iconic ของ Porsche เลยครับทรงแบบนี้ ตัว Porsche 992 Thai Edition นะครับ เป็นตัวที่ครบรอบ 30 ปี ตั้งแต่ Porsche เข้ามาเมืองไทยนะครับ โดยคันนี้base คือตัว GTS นะครับ ซึ่ง 7 สีเนี่ยนะครับก็คือเป็นการที่แสดงให้เห็นว่าวันเป็นสีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งเขาบอกกันว่าสีแบบนี้มีแค่เมืองไทยเท่านั้นที่ใช้นะครับ ตั้งแต่สีเหลืองนะครับก็จะเป็น Signal Yellow สีออกชมพูก็คือ Ruby Star นะครับ สีเขียว Signal Green แล้วก็มีสีส้มเป็น Pastel Orange สีฟ้า Riviera Blue สีม่วง Ultra Violet แล้วก็สีแดง Fire Red นะครับนี่ก็จะมีโควต้าสำหรับคันนี้ก็จะมีโควต้า 30 คันนะครับที่สามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ 18 ล้านบาทครับ พามาชม 911 Turbo S อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ที่พามาชมเพราะว่ามีสีพิเศษครับ เป็นสี Ruby Star เป็นสี PTS Paint to Sample นะครับ เอกลักษณ์ของ Turbo S นี่ก็คือพวกปลายท่อครับ สังเกตจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่ต่างกับตัว Carrera S ธรรมดาหลักๆ อีกตัวหนึ่งก็คือ ก็จะมีที่ล้อนะครับที่เป็น Center Lock แล้วก็เบรกข้างหน้าเนี่ยจะได้เป็น 10 pot ที่ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ก็ตัวนี้นี่ถ้าคนเล่น Porsche จะต้องเป็นสีที่เรียกว่าค่อนข้างนิยมเลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Midas นะครับ โดยปีนี้ในงาน Motor Show นี้จะมีโปรโมชั่นสำหรับท่านที่ติดฟิล์มกันรอยนะครับ ก็จะมีการแถมฟิล์มนิรภัยบานหน้าให้นะครับ แล้วก็สำหรับฟิล์มกรองแสงตัวท็อป photochromic นะครับ มีการ ประกันอายุการใช้งานถึงตลอดชีพเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จองในช่วง Motor Show เนี่ยจะมีการแถมฟิล์มภายในให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นฟิล์มนิรภัยกันดูครับ อันนี้พามาชมผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่เป็นฟิล์มนิรภัย 4 ชั้นเลยนะครับของ Glastec ซึ่งตัวนี้จะ เป็นที่นิยมมากในเยอรมันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่ม Porsche ที่วิ่งสนาม โดยเฉพาะเอาไปวิ่งที่เนอร์เบิร์กริงเนี่ยเขาก็ติดฟิล์มตัวนี้เพื่อกันเศษอะไรมากระแทก แล้วก็ มันสามารถลอกออกได้ 3 ครั้งนะครับคือทั้งหมดมี 4 ชั้น เราก็ลอกพอวิ่งมาแล้วเราไปโดนอะไรมาเนี่ยบางทีเข้า pit ปุ๊บเราก็ดึงออกไปเลยครับชั้นหนึ่งเพราะว่าบางทีโดนหินโดนเศษอะไรใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยก็มาวิ่งในบนถนนปกติได้เพราะใช้ไปเนี่ยโดนใบปัดโดนอะไรมันก็มีเส้นใช่ไหมครับค่อยๆมีรอยสะสมมาเรื่อยๆเราก็สามารถดึงออกมาเนี่ยได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับ ก็ อันนี้โดยปกติเนี่ยฟิล์มนิรภัยทั่วไปก็จะมีตั้งแต่อาจจะ 9,000 จนถึง 18,000 ตัวเกรดดีๆอย่างของ Midas เนี่ย 18,000 ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 36,000 ถึง 39,000 นะครับ ก็จะสามารถลอกได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ BMW นะครับ อันนี้ก็เป็น M2 ตัวใหม่เลย เดี๋ยวนี้ M2 นี่เริ่มต้นที่ 460 แรงม้าแล้วนะครับ ส่วนดีไซน์นี่ผมว่าแล้วแต่คนอาจจะคอมเมนต์มาดูครับว่าชอบไหม ส่วนตัวผมคิดว่ามันดูเหลี่ยมไปนิดนึง ไม่แน่ใจว่า ดีไซน์หลังๆเนี่ยตั้งแต่ที่เป็นคนพูดถึงเยอะคือตอนสมัย M4 ตัวล่าสุดใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ M4 นี่ก็เริ่มมีชุดแต่งสวยๆมาจาก ค่าย Adro แล้วก็ค่ายของ w a r s t e i n e r นะครับที่มีการแก้ไขกระจังหน้าเนี่ยให้ดูสวยงามมากขึ้น ตัวนี้ก็สังเกตกระจังในปกติเป็นขอบดำๆข้างนอกใช่ไหมอันนี้จะสลับกันไปอยู่ด้านใน ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่า ดีไซน์ค่อนข้างแปลกนะค่อนข้างเหลี่ยมๆบางคนบอกว่าเหมือนกันดั้มนะครับก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะจริงๆเพราะชอบตัวเก่ามากกว่าตัวเก่ามันดูเหมือนความมีความโค้ง curve สวยงามมากกว่านะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันดูครับด้านท้ายนะครับเช่นกันก็จะสังเกตเห็นตรงนี้จะแบบ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าดีไซน์แบบนี้ถูกใจใครบ้างแล้วก็อันนี้จะคล้ายๆ M4 ครับที่มีท่อคู่แล้วก็มี diffuser ที่แบบค่อนข้างตรงนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่เฉลิมฉลองตัวล่าสุด ยังเป็นโลโก้ตัวพิเศษอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดูครับ ตอนนี้ BMW นะครับภายในรุ่นใหม่ก็ได้เต็มจอยาวๆกันหมดแล้วนะครับแล้วก็ พวก M แท้ๆนี่ก็จะมีเป็นโหมด M1 M2 นะครับปรับ Individual ค่าต่างๆโช้ค โหมดสปอร์ตต่างๆแยกได้นะครับแล้วก็ ข้างในนี่ หนังที่เขาใช้เนี่ยจะไม่เหมือนพวก M3 M4 นะครับเกรดมันจะต่ำกว่านิดนึงจะไม่ใช่เป็น Nappa สังเกตจากไม่ได้นุ่มเท่านะครับแต่ด้านข้างแผงประตูก็จะมี โลโก้แล้วก็สี ค่อนข้างสวยเลยนะเป็นเอกลักษณ์ของ M ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ BMW i7 นะครับตัวนี้เป็น BMW Individual นะครับสั่งสีพิเศษได้ก็คือสังเกตตัวนี้จะเป็น Two Tone แล้วก็มีเส้นคาดแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ พวกภายในเนี่ยเราก็สามารถ custom ได้ด้วยนะครับสังเกตขนาดล้อเราสั่งเป็นสีทองได้เลยเดี๋ยวพาไปชมภายในกันดูครับภายในนะครับเนี่ยถ้าคุณอยากจะ custom นะครับสีเบาะให้เหมือนกับสีแจ็คเก็ตของคุณก็ทำได้นี่ครับนี่ผมสั่งมา ให้มันเหมือนกันเลยเห็นไหมครับไม่ใช่นะครับถ้าสั่งได้เลยสีตรงนี้สังเกตเป็น two-tone สีเทานะครับตัดกันเป็น2สีเหมือนกับสีตัวรถด้านนอกก็คือตัวนี้เป็นสีเทาสีข้างนอกนะครับข้างล่างก็เป็นสีแดงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปอยู่ในบูธกับเบลลี่นะครับเบลลี่ตัวนี้ที่พามาชมเพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษ Mulliner นะครับก็จะเป็นพวกสังเกตกระจังเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยตัว Mulliner ก็จะได้เป็นกระจังแบบนี้แล้วก็พวกนี้ ก็จะเป็น option นะครับคิดว่าจะเป็น option ที่เราต้องเพิ่มที่แบบหุบเก็บเข้าไปได้แล้วก็ detail ต่างๆนะครับแล้วก็ล้อไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีด้านข้างที่มีโลโก้ Mulliner นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพาไปชมภายในกันดูครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือภายในครับสังเกตสีนี่สวยมากๆจะเน้นเป็น two-tone นะครับมีสีม่วงตัดกับสีเนื้อนะครับอันนี้จะเป็น พวก Mulliner ก็จะเป็นเลือกข้างในเนี่ย พวกหนังต่างๆจุดต่างๆรายละเอียดเบาะจะมากกว่าตัวธรรมดานะครับมีคลิปสีขาวด้วยต้องเบาะนะครับตัวนี้ภายในสวยมากเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน Motor Show ปีนี้นะครับที่ทุกคนต้องเข้ามาดูก็คือ Prodrive P25 ที่เอาตัวรหัส GC มาทำใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็ข้างในนี่เกียร์ก็จะมีอยู่แค่ตรง pedal นะครับเบาะที่เมื่อกี้ผมเข้าไปสังเกตเนี่ยรู้สึกเขาจะใช้ของ Sparco นะครับแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ข้างหลังเนี่ยจากตัว S เป็นตัว P นะครับตัวนี้ก็เป็นบูธที่เรียกว่า2คันนี้นะครับข้างซ้ายผมนี่เป็น Brabus Classic เนี่ย2คันนี้นี่คันนี้คันเดียว55ล้านนะครับคันนี้30ล้านเรียกว่า2คันนี้เนี่ยก็85ล้านเรียบร้อยนะครับ Brabus Classic นี่ก็คือเป็นเอา ทำทุกครั้งคันเนี่ยโดย Brabus นะครับเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่า Brabus เขามีโรงงานที่ยังสามารถผลิตชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่างเนี่ยขึ้นมาใหม่ได้นะเพราะงั้นรถเขาเนี่ยภายในก็จะ ทำอะไหล่ขึ้นมาใหม่ได้หมดเลยเพราะงั้นเรียกได้ว่ามีใบ certificate ของเขาด้วยทำให้รถมีมูลค่าสูงมาก ๆ เลย สวัสดีครับ <laughs> กำลังทำอยู่วันนี้ติด
พี่ดินพี่ดินสวัสดีครับพี่ดินสวัสดีครับ
กำลังเริ่มทำฟิล์มอยู่ ถ่ายอยู่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ผมแบบว่า
วันนี้มาซื้อคันไหนครับ
วันนี้เหรอครับ
ครับ
ผมมาดูเฉยๆครับเพราะว่าไม่มีตังค์สักบาทแล้วตอนนี้
ใช่เหรอครับ
ใช่ ตอนนี้ผมฝากรถกับพี่ดินอยู่นะครับผมใช่ นาโรซอยใช่ไหมที่ผมฝากไว้อะ
ใช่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 คิดว่าใช่ครับ
ฝากดูแลด้วยนะพี่
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
รถรักของผมเลยครับพี่ดิน
กำลังติดฟิล์มให้อยู่ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ
ครับ GT Street R เนี่ย มันมีตั้งแต่ โฉม 997 เลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 997 แล้วก็ไล่มาเป็น 991 ซึ่ง กันชนต่างๆ เนี่ยสวยมากของ TECHART ตัวเนี้ย แล้วก็จะทำ limited ประมาณรุ่นหนึ่งก็จะมาสัก10 คัน รุ่นแรกน่าจะ 10 คันนะครับ ไล่มาก็ จนรุ่นสุดท้ายเนี่ย 19 คัน ตัว 997 กับ 991 เนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่คิดว่าเขาจะเน้น base จากตัวที่เป็นรุ่นเทอร์โบนะครับ หรือ Turbo S เอาตัว Turbo S เนี่ยมาแต่งเพิ่ม complete car ทำภายใน ทุกอย่างหมดเลย
เอ๊ะคุณดินครับแล้วอย่างแบรนด์ TECHART นี่คือเป็นแบรนด์สัญชาติ เยอรมันเหมือนกันไหม
จริงๆ TECHART นี่เป็นของเยอรมันครับ
แล้วเขาทำแต่ Porsche อย่างเดียวเลยไหม
ใช่ทำตั้งแต่ Porsche แล้วจนปัจจุบันนี้ก็ยัง Porsche เพราะว่าอย่างค่ายอื่นน่ะพวก Brabus หรืออะไร Novitec อะไรเงี้ย เขายังมีทำแตกลายไปอย่างอื่น อย่าง Brabus ก็จะมีตอนนี้เริ่มทำ เพิ่งไม่นานนี้ก็คือมาทำ Porsche ละ พวก Turbo S Taycan นะครับ แล้วก็แตกแบรนด์เป็น StarTech ทำ Range Rover อะไรเงี้ย แต่ TECHART เนี่ย ตอนนี้ก็ยังเน้นแต่ Porsche เท่านั้นเลย
แล้วอย่างของ Prodrive นี่คือเราสั่งได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราเป็น dealer ครับ ก็คือสั่งตรงมีรับประกันทุกอย่าง รับประกันว่างานแท้แน่นอนตัวนี้ นะครับ ก็ยังจุดเด่นที่ว่าเขาทำแต่ Porsche อย่างเดียวเลย เพราะงั้นนะค่อนข้างนิยมแล้วก็การออกแบบอะไรมันค่อนข้าง ไม่ดูเยอะจนเกินไป เพราะแบรนด์เดี๋ยวนี้ขนาดพวก Novitec ก็ยังต้องแตกลายไปอย่างอื่นหลัง สมัยก่อนทำแค่
อืม
Ferrari หลังๆเนี่ยคือตลาดอะไรมันอาจจะแบบเล็กลงเนาะเขาก็มาทำพวก Lambo ทำ Rolls Royce อะไรแบบนี้ อย่างล่าสุดเนี่ย คุณอิงรู้ไหมฮามันนี่คือจะปิดตัวแล้วนะ
อ้าวแบรนด์เก่าแก่นะ
ใช่ฮามันเนี่ยจริงๆฮามันก็เมื่อก่อนทำแต่ BM ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่เขาดัง BM
ตอนหลังเขาก็เริ่มมาเพิ่มทำเฟอร์รารี่ทำอะไรไปแต่สุดท้ายอ่ะ เมื่อหลายปีก่อนอ่ะคนเจ้าของที่เขาสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยเขาเสียชีวิตไปก็เลยเป็นภรรยาเขามาทำแทนแล้วหลังจากนั้นนะก็ มันก็ทำในธุรกิจนี้มันก็ยากขึ้นเนอะของก๊อปของอะไร คือส่งไปถามเนอะว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาไม่ได้เจ๊งหรอกเขาก็แค่ว่าโอเค เขาไม่ได้ทำต่อก็ตอนนี้อาจจะแบบหานักลงทุนใหม่ไปซื้อนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้คล้ายๆเคสของ TECHART TECHART นี่จริงๆถ้าคนเคยติดตามเนี่ย ก่อนที่จะเป็น CEO คนปัจจุบันเนี่ย ก็ล้มลุกคลุกคลานนะว่าง่ายๆเกือบจะเจ๊งเหมือนกันเพราะว่า เรื่องการเงินเขาไม่ค่อยดีมีปัญหาอะไรเงี้ย CEO เก่าก็ผมก็เคยเจอสมัยเมื่อก่อนหลายปีที่แล้วก็ จนเมื่อไม่นานเนี้ยสัก 2-3 ปีเนี้ยก็คือได้ CEO ใหม่มีนักลงทุนเข้ามา พูดง่ายๆว่าอัดฉีดเงินเข้ามาเขาก็ทำโปรเจกต์ทำอะไรขึ้นมาจนตอนเนี้ยผมคิดว่าแบรนด์มันกลับมาค่อนข้างแข็งแรงมากถ้าเทียบกับสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนบ้านเราก็เคยมีตัวแทนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยจนตัวแทนปัจจุบันก็คือ B Auto นะครับเขาก็ทำตลาดจริงจังแล้วก็เราก็เป็นหนึ่งใน partner เขา มันเป็นจังหวะดีด้วยที่มี 992 ตลาด Porsche อะไรมันก็เริ่มบูมขึ้นมาทั่วโลกเอางี้ดีกว่า แล้วก็พอเขามีการเงินที่ดีทำ media เต็มที่ปัจจุบันตอนนี้โอ้แบรนด์มันก็แบบ โตขึ้นมาเลยเขาก็เลยมีโปรเจกต์อย่าง GT Street R ที่เราจะไปดูเนี่ยแหละเกิดขึ้นมาได้นะครับ